สวัสดีครับ FC ครับ ตื่นเช้ามาครับ ออกมาหลังห้องนะครับ ออกมาหน้าห้อง มาแต่ นะครับ ภาพบรรยากาศยามเช้า คนครับ ฝั่งทางผลคือแม่น้ำโขงครับน้ำโขงผลคือฝั่งลาวครับ ครับ นะครับ ฝั่งโขงจะไปเดินยามเช้าเบิ่งนะครับ สายๆหน่อยครับ มองไปเห็นฝั่งลาวครับมองไปเห็นฝั่งลาวนะครับ โอ้นี่ฝั่งลาวครับ โอ้ มองข้ามไปเห็นฝั่งลาวเห็นแม่น้ำโขงนะครับ ตอนนี้ อยู่โพนพิสัยครับ นะครับ รถจอดอยู่ข้างล่างนะครับ นะครับ อำเภอโพนพิสัยนะครับ บรรยากาศยามเช้า นะครับ ชมบรรยากาศยามเช้า มีผู้คนเดินนะครับ อากาศดีนะครับ สวัสดีครับ FC ยามเช้าครับ มื้อนี้ตื่นเช้ากันจักหน่อย ลงไปเดินเล่นข้างล่างครับ ลูกแพร อุไรพรนะครับ แต่งตัวกันแบบสบายสบาย แต่งตัวกันแบบสบายสบายครับ
ผมตื่นขึ้นมาว่าจะตี ไปออกกำลัง
เป็นไงบรรยากาศยามเช้า
กายซ้ำน้องไข่
ขามลาววะ
โอ้ขาข่อยคือห่าวแท้
ขามลาววะ
ขามไปได้บ่
<laughs>
โอ้ยลงมามันปวดท้อง
เนี่ย
โอ้ มันเป็นแนวพอดีจักอย่าง
โอ้ลงมาแล้วปวดขี่รถ
ปวดฉี่อีกแล้ว ซุ่มนั่นชวนอยู่เมื่อคืน
ใช่
ซุ่มปลาวิเชียร
อ๋อ ไปลงไปย่างเบิ่งเลาะของกัน เลาะของ
ของ
ทางนี้มีต้มเลือดแปลงบ่ มีเลือดแปลงบ่ทางนี้
น่าสิมีเด้ต้องถามหลานไอ้หลานเด้ ไอ้เลือดแปลงนะ ถามเด้อ
นี่ยามเช้า โอ้เป็นตาออกกำลังกายเลยเนาะ
น้ำโขงบ่หลาย
นี่ครับวิถีชีวิต คนริมโขงนะครับตื่นเช้ามากับหดผัก นานแปลงผัก ริมโขงครับ <coughs> ฝั่งนู้นเป็นฝั่ง
สปป
สปป
เพิ่นว่า สาธารณประชาธิปไตยประชาชนลาว
ครับ เห็นบางคนก็บอกว่าให้ไทยตากล้องน้ำแน่นะ
ดังน้ำกันดัง
ดังๆน้ำกันนะครับจะไทยไทยแท้แล้วอยากเห็นตากล้องเนี่ยมันใสอยู่นะ
มอเตอร์ไซค์อยากใส่คันใดก็เอาไปรถ
แม่นป่ะครับ
นะ แต่ว่าผมมีกุญแจ ปลูกผัก โอ้สาวฟังโค้งชมยงงามสุดบรรยาย เจอแล้วพี่คลั่งไคล้ หนุ่มแดนไกลฝังใจคิ้วโกง เมื่อยามสายัน ช่วยกันรดผักริมโค้งโอ้ยมาสูตรเก่าแล้ว
โอ้ แม่นได้ดีตัวนี้
แม่นเพียงเราล่ะ
หนุ่มนอกบ่ขอกันนะน้องไหน
บ่หนุ่มน้ำบอกว่าเพลงเพิ่น
เจ้
แต่ว่าอันเป็นเพลงของอาจารย์ดอย
บ่
โอ้สาวฟังโค้ง ชมยงงามสุดบรรยาย เจอแล้วพี่ครั้งใคร หนุ่มแดนไกลฝังใจคิ้วโกง เมื่อยามสายัน เอาเรารถผักกันริมโค้ง
ผักมะละกอ
เย็นย่ำตะวันลอยลงน้องกับพี่พบกันที่สวนเอาละสำเร็จละ
มีคน
เพลงอาจารย์ดอย
มี FC บอกว่า เมื่อใดว่างๆนั่งอยู่หน้า
โอ้ยเหม็นหยังเน่าเนาะบัด
ปลาตากแห้ง
ใช่
ปลาตากแห้งกินปลาตากแห้ง
โอ้ติ
เพิ่นมี FC ถามว่า ช่วงใดไปหน้า อันล่ำลองล่ำหยังไงฟังไงเด้อวะนะ
โอ้ได้
ไปลงสาลานบ่
ลงใส่กระได
พุ่นน่ะเลาะโขง
ให้เฮาอ้อมไปมันเป็นวัด
แม่นภูเขาบ่น่ะแม่นเขาบ่น่ะ
ว้ายภูเขาเด้นั่นน่ะ
ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง
ภูเขาคุ้ย
แม่นบ่
แม่นภูเขาคุ้ย ภูเขาคุ้ยเฮ็ดกึ่งหนึ่งโตข่อยก็แล้วเห็นตัวนี้ โอ้อันนี้แม่นบ่ใหญ่ภูเขาคุ้ยบ่
ภูเขาคุ้ยอีหลี
ภูเขางัวอยู่ไสบัด
นี่ดิ
กูอ่านนะพวกเขาคุ้ยพวกเขางัวอยู่ไสเสร็จได้บ่เนี่ย
โอ้ผู้ว่าอยู่ไอ้บึงกาฬ
โอ้ที่
พุงวัว มีพุงวัว
ไอ้อยู่บึงค่ะ
โอ้อยู่บุงค่าผู้งัว
อ๋อ
แต่ว่า อันนี้มัน มีหมอกมันเลยเหลียวบ่เห็น
ตอนช่วงที่ปีใดเนาะปีก่อนผมขามไปฟังเล่าว ผมก็ไป เที่ยวหวังภูเขาควายล่ะ
ภูเขากล้วยโอ้ย
มองอยู่นี่ก็เห็นปกติน่ะ
ครับ
แมน
นี่ที่เจจิธุดงค์เป็นธุดงค์ขามกันทั้งนี้
แมน
ที่ไปภูเขาควายกัน
ฮะ
ไปผู้ว่านี่ผู้ว่าเป็นนั่น อนุรักษ์สัตว์ป่าอยู่
ครับ
ครับ
เอานวดไทยนวดน้ำมันนวดเท่า
ย่างเลาะริมของครับ ริมโขง ผู้สาวฟังโค้ง
ชมยงงามสุดบรรยาย เจอแล้วพี่คลั่งไคล้ หนุ่มแดนไกลฝังใจ
ลงเหรอ
คิ้วโกงมักมัก
ฮะ
หาบนไซพุน
ว่า
เมื่อยามสายัน เรารถพากันริมโค้งวิถีชีวิต
โอ้ยเนาะ
เย็นยำ
ปิดก่อน
โอสาวฟังโค้งชมยงงามสุดบรรยาย เจอแล้วพี่คลั่งไคล้ หนุ่มแดนไกลฝังใจคิ้ว โกง เมื่อยามสายัน เรารถพากันริมโค้ง เย็นยำตะวันแรงลงน้องกับพี่พบกันที่สวน
ได้อารมณ์ขนาดเลย
จำว่าได้เลยมัน
ถ้ามาฟังโขงละแม่นเล่นวันนี้ร้องเพลงได้เลย
แมน
โอ้ ระยะจัก100 เมตรเอา ถึงกิโลวะ
หัวถึง2 กิโลได้อยู่ 2 กิโลกว่าเลย
มอง
ใกล้ตาใกล้ตีนเนี่ย
ใจ เขาเบิ่งสิคือยังมัน
แมนที่จะมันไกล
โลได้อยู่โลหนึ่ง
แม่ หัวสอง ตัวสิลงไปหันกันจักเบ็ดเจ้าว่านี่ลงยางลงไปนี่
อ๋อเนาะ
มันบ่เป็นตัวง่ายเด้ตัวฟังขวงแล่นไปว่าสิโดดใส่เขา <laughs> เมียบกัน <laughs> เมียบอีหยังก็คือเอิ้น
เพิ่นยามปลากันนะ
ร้อยบกเลย
ขี่เรือยามปลากันนะ
แม่น
นี่มาขึ้นฝันเห็นต้นโพต้นนี้
อืม
เพิ่นบอกว่า ต้นโพต้นนี้อันเพิ่นบอกสู่ฟังว่าเพิ่นมีปู่เพิ่นขึ้นมาที่นี่ล่ะขึ้นมา
ไปห้องน้ำปะ
ห้องน้ำบ่
ห้องน้ำวัดนี่ไหม
หมาหายบ่
โอ้ยมันหมาดอกอยู่น้ำวัดอะ
<laughs> หันละมองเลยล่ะ
หมากับแมว โอ้ยข่อยอดซ่อนแต่ขาดาละเดี๋ยวนี้มนโอกโลก
ของผมก็ม้วนพุ่น เอา ย่างเลาะริมโขงครับพี่น้องครับ ย่างเอาบรรยากาศยามเช้าโดนๆได้มาเทื่อหนึ่ง นะครับ บรรยากาศริมโขง เดินเข้าวัด
โอ้ขายเขา
นะครับ เสียงนกเสียงกาฮ้อง
นกเอี้ยง
นกเอี้ยง มาเลี้ยงหยัง
เลี้ยงควายเฒ่า
อ้าว กล้วยกินเขา
นกเอี้ยงหัวโตนะ
<laughs> หัวโตโต
เคยเลี้ยง กิโล5 บาท
หัวขาดขาด
กิโลบาทเดียว
<laughs> จะแสดงว่า
เคยเลี้ยงมาอยู่
คำนี้มัน
เออมาจะโดนแล้วละ
แสดงว่า คาถาเดียวกันวะ
แต่ตายเดียวกัน
คาถา โอ้
มาเล่น
ทางพี่บ่ของน้ำ
โอ้ บ่เป็นตาเข้าไปหรอก
บ่ มาเบิ่งผัง
วัดสองนาง
เบิ่งผังบ่
ครับ
ผังอันยังก่อน นี่ไหมผังอำเภอบ่
วีรกรรมป่าพ่อหลวงพ่อพระไสยสมาคม
เบิ่งบ่ออกหรอก
โอ้บ่ออก อันนี้แผนที่ท่าบ่อเอ้ยแผนที่อันโพนพิสัยเนาะ
นี่ ผังตัว
แม่นครับไป หนองคาย
พันหันนะโอ้ต้นหมักทำสา ต้นนี้อายุเก่าแก่ขนาดนี้เนาะ เป็นร้อยปีเลยไป
โอ้ยห่าว ห่าวนารา
ผู้สาวบุญนู่นครับครึ่งหนึ่งมันจะเป็นเงาเป็นเงาเป็นเงาประมาณนี้นะครับภูเขาควายนะครับ
เขาควาย
ภูเขาควายนะครับที่ นี่ในเขตครึ่งหนึ่งเห็นอยู่นี่ภูเขาควายครับ แสดงว่า ช่วงที่ผมขามไปแล้วนี่ ช่วงที่ขามพังหนองคายบ่
อืม
พ่อขามฟังไปปุ๊บเนี่ยมันจะเลี้ยวขวา พอขามไปหอดเลยโล่งเบียร์ไปหน่อยนึงบ่ล่ะ
ไปคำนั่นเด็ก
ขามหนองคาย ป่านนี้พ่อไปหอดพอท่านไปเวียงจันทน์เด้
อืม
มันสิแยกขวามาทางอันดงโดกไหม นี่แยกมาทางวีแล้วก็ยิ่งพุ่นพุ่นพุ่น บ้านนี้บ้านพี่ไส้ที่อยู่ที่นี่ล่ะแถวนี้ล่ะ
ที่เพิ่นไปขายไม้นั่นบ่
ที่เพิ่น
ที่ไปเฮ็ด
ไอ้วัดที่เขียวไหม
เออ
ที่อยู่พัทยาไหม
อ๋อๆ
เพิ่นที่อยู่ฝั่งนี้แหละแถวนี้เพิ่นได้เมียฝั่งนี้ว่าล่ะบัดนี้ตอนไปบ้านเพิ่นนั่นที่เลี้ยวไปเห็นภูเขาควายครึ่งหนึ่งอยู่ ก็เลยว่าอยากไปเที่ยวภูเขาควายเพิ่นก็เลยพาไป นะ ฟังทั้งปุ่นอยู่ทางโซนนี่ล่ะ แสดงว่าเวลา หลวงปู่หลวงพ่อคูณหรือหลวงปู่ต่างๆที่เพิ่นเป็นเกจิดังเก่าๆที่เพิ่นสิข้ามทางนครพนมมันบ่
มันหลายหม้องข้ามเลยครับ
นี่เลยภูเขาควายอยู่ไกลเลยถูโซนนครพนม
แต่เพิ่นก็ย่างเดะ
สกลนครสกลนครว่าได้
ไปทางสกลไปทางพระธาตุ
แม่นครับ
จั่งข้ามธาตุพนมก็ได้นะครับ
คือเกจิ ทุกองค์ของไทยนี่ต้องไปภูเขาควายไหม
ฝึกจิตเด้
ฮะฝึกจิต
ฝึกจิต
คืออยู่หันคือร่วมอยู่หันอยู่หันหมดเนาะ
แม่นจิตแล้วก็ไอ้ความอดทน
อืม
ย่างต่
ครับ
ย่างต่อบ่ได้หรอกว่ามันสิ ถอด ดินแดนบั้งไฟพญานาค
นี่แหละมาเบิ่งกันเนี่ยเมืองนี่แหละส่วนนี่แหละครับดินแดนเบิ่งได้หมดทุกหม่อง
เนี่ยเพิ่น
หลานสาวบอกว่าถ้าน้าอยากมาเบิ่งหม่องไฟพญานาคน้าบ่ต้องมาหม่องนี้ก็ได้ ไปกินข้าวอยู่เฮียนในซ่านแล้วไปเบิ่งอยู่พุ่นก็ได้จังพุ่นก็อยู่ขึ้นพุ่นอยู่พุ่นก็ขึ้น
รัตนวาปีสิ แถวรัตนวาปีแถวอัน ปากคาด
อืม
ปากคาดรัตนวาปีส่วนมากรัตนวาปีสิขึ้นหลายผมมาคือเดียวกัน
อืม
มาเบิ่ง
โอ้ยาวพุ่น พุ่น น้ำโขงนี่ ที่ว่าจีนเฮ็ดเขื่อนนี่ แต่ว่าหม่องนี้บ่แห้งเด้
มันก็บ่แห้งหรอกครับมันเพราะว่าน้ำมันไหลลงสู่หม้องเด้อาจารย์
มันกันขึ้นมาพี่หอนมันย่ำขึ้นเห็นบ่
อันนี้เพิ่นบ่เพิ่นเฮ็ดเขื่อนซื้อก่อนว่า น้ำโขงมันบ่ขาดดอกช่วงนี้เพราะว่าไอ้มันก็มีอันช่องนี้แหมช่อง <coughs> จากอันนี้โพนพิสัยนะน้ำมันก็ไหลลงมา
มันจะมีน้ำจากทางอีสานทางพุ่นมาน้ำซีน้ำหยังจังซี้
แม่นไหลลง แม่นมันก็บ่แม่นที่แต่ว่าน้ำจากอันนี้ ห้วยหนองคลองบึงต่างมันไหลลงจังซี่นะครับยามน้ำหลากมันไหลลงครับ บ่ขาดดอกน้ำโขง ที่ไปขาดเป็นหม้องเป็นจังหวัดเลยสินะครับ
มองในตื่นแน่
จังหวัดเลยตื้นนี่ครับ <coughs> จังหวัดเลยแถวท่าลีนี่ครับ
แสดงว่าไอ้นี้เด้อพูดถึงอันเพิ่นหาปูหาปลาเนี่ยอยู่จนชินเลยเนาะ ข้ามไปข้ามมาจนลืมเลย
แม่นหน้าไผหน้ามันเหรอครับ
มองนี่คือเอาไปว่าขี่ข้ามฟังหยังก็ได้โดยปกติเลยบ่คนสิ
ผมบ่มั่นใจ อาจจะ
หรือว่า
มาลงมาพี่กัน
มันบอกผู้ใดอ่ะ
จ้ะผมเหมือนกัน ใช้เฮาต่อบ่เป็นดอกวิ
<laughs>
วิถี
ริมโขงนี่ก็มีผักเลย
ฮะ
มีผัก
พักยัง
นี่เลยต้องเป็นพักๆ
โอ้พักต้นพัก
<laughs>
กรมโยธาและผังเมือง
โอ้เพราะว่าพลแลนออกกำลังกายได้สบายๆเนาะท่านี้เนาะ
แม่อากาศมันสดชื่น
อากาศดี ครับนี่คือองค์พระพุทธรูป หันหน้าไปทางฝั่งโขงฝั่งลาวนะครับ หันหน้าไปทางฝั่งลาวองค์นี้ว่า เป็นนั่งเป็นปางพระประธาน งาม
โอ้สาวฟังโค้งชมยงงามสุดบรรยาย เจอแล้วพี่คลั่งไคล้ หนุ่มแดนไกลฟังใจคิ้ว โก
มือเป็นอย่างที่ต้องขึ้นสิ
มันคันบ่ไปมันบ่ไปว่าไรนะครับ
เสียงบอกกันวะ
แม่น
คือเวลาจะลองอ่ะ เสียนะ
แม่นครับ
คือต้องทกเสีย
action action
ท่านนั้นนะเอกลักษณ์
แม่นครับเมื่อยามสายัน เรารถพากันริมโค้ง เย็นยำตะวันแรงลง น้องกับพี่พบกันที่สวน พ่อหลังจำอะไรนะโดน โดนนี่ลีเพลง ตั้งแต่อหย่างอ่ะ กระทุ่งร้อยค่อยน้องกระทุ่งร้อยค่อยนางโดน
อันนุ่มนอกก็ขอลองบ่ได้เนาะ
บอนุ่มนอบคอนเป็นของ ไออาจารย์พงศักดิ์มั้ง
บ่
พงศักดิ์จันทรุขา
นุ่มนวลก็ปอคอ ล่องเรือบ่ ล่องเรือ โอ้ภูเขากล้วยเริ่มสิเหลือแล้วครับเพราะหมอกเริ่มจาง นะครับ
หนุ่มนอบคอ
โมเลียวไปเห็นฟังเล่าวัดฟังเล่าทั้งหมด
แต่หนุ่ม เมืองร้อยเอ็ด <laughs> ลอง
เยอะขยายจังหน่อย ดูฝั่งนู้นนะครับ ขยาย แล้วครับขยายไปดูไปฝั่งลาวนะครับ วัดฝั่งลาวขยายกล้องซูมเข้าไปนะครับ ขยายนะครับ เอาลงมา เนี่ยเสียงลูกแพรนั่งแบบอัธยาศัยทำสบายสบาย เมื่อนี้คือตื่นเราก็มาเอาบรรยากาศครับเมื่อคืนนี่ นอนเงียบกันทุกคนเลย
โอ้ทั้งเด็กหน่อยเซี่ยวผมคือ
ทางไหน
อยู่หัวเตียงเขาเลยแล่นขึ้นแล่นลง <coughs> ลูกคนไปเที่ยวมั้ง
บ่
พัฒนาศักดิ์
ผู้ถาเบิ้งกับถาเบิ้งเดียวนี่
ทั้งนางทั้งหาวไปพร้อม ไปหาเมียยายผม
ใช่
คุณน่ะ
ไป
ต้องงดผัก
แม่ย่ายบ่
แม่
แม่ย่ายพ่อเฒ่าเนี่ย
ทั้งพอเฒ่าพอตา
โอ้ต้นคูณ ดอกคูณงามเลืองเดี๋ยว
ดอกคูณช่อเหลืองบานส่วนดอกจานสีแดงงามดีพี่มองเห็นเหล่ามาลีแต่แล้วคนดีก็ไม่กลับมาเลิกงาน <laughs> เพลงเราอีก เพลง น้อยบ้านนานี่เลยน้ำตาตกใน หนุ่มน้อยบ้านนานี่เลยน้ำตาตกใน
อืม
โอ้ยผู้ใดเฮ็ดท้องเหี่ยวไปจัก2 กิโลบ่
โอ้ยนกเข้า
นกเขา
นี่นกเข้า
แม่นบ่
นกเข้าเลยนี่ นกเขาอยู่นี่แหละ
มันบ่ทักเข้าเลยเห็นบ่
เห็นไหม
อันนกเข้ามันต้องทักเข้าคอยเบิ่งไป
<laughs> พูดแม่เห็นว่าตัว
บ่
แม่ย้ายแม่
บ่ นี่เดี๋ยวเพิ่นมาเบิ่งปลา โอ้ซึมเศร้า
ถ้าเป็นเห็ดแปลงผักดีเนาะ
ยามหนาวเด้
แม่น
ปลูกกระเทียม
เอาพ่อถามเพิ่นบอก
นะ
<laughs>
ถาม
ปลูกผักหยังล่ะ
ปลูกกระเทียม ผักกาดโอ้ผักบุ้ง กระเทียม
บรรยากาศบริสุทธิ์ดีขนาด
อัน <coughs> ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นเปิดจักโมงล่ะมื้อคืน
วันไหน
มื้อวานได้ถามเพิ่นว่าก๋วยเตี๋ยวเปิดจักโมง
บ่ได้ถาม
เฮาไปกินหยังวะหิวข้าวยามมื้อเช้าเกาเหลาบ่
ไปหากินเกาเหลาแล้วมันบ่หลายดอกหนาเซเว่นทั้งนั้น ต่อตะไคร้พุ่มสิ
โอ้กลับไปปะ
เอาคือว่าสิไปหาเรานะ
บ่ละวานฝุ่นมันสิกวนสมาธิเรา
โอ้ผู้ใดนอน
ใส่
พูดแล้ว
เบอร์หนึ่ง
ย่างกันย่างไปย่างมาออกกำลังกายไปในตัว
ส่วนจังหวัดหนองคาย
เนาะ
เขตเลือกตั้งที่2อำเภอโพนพิสัย
มาเพลงนี้เขาเขียนมาเองดอก
แม่น
โอ้ไทย กับองค์พระนะ
ครับพระยังพระพุทธรูปพระปฏิมาบ่
พระพุทธรูปองค์พระประธาน
พระประธานเนาะ ถ้าอยู่บนปางหามยา
อันนี้อันปังสมาธิ
ปางนั่งสมาธิ แล้วบ่ปากบ่ตี
บ่
บ่ได้บอกให้ยังเราซื่อๆ
แม่นก็วาง
ที่ไปที่มาของครับพระพุทธรูปคือพระพุทธ
วางเฉย นิ่ง
แม่น มองต่ำบ่ได้มอง นี่ล่ะคือคันมองเห็นธรรมพุ่นแล้ว
แต่มองเห็นถ้ำดิ
แล้วบ่ปากบ่ติงในไผสิว่าเนาะเป็นหยังก็ช่าง แต่สนุกไปขี่ใช่ ดังแล้วก็ใช่
เดินเลาะริมโขง พระเพิ่นก็มาทำความสะอาดวัดแล้ว เพื่อนคนมานั่งบุ้งไฟพญานาคสิมั่งแถวนี้สิเต็มมันเลยเนาะทึม
แม่น
มองในโซนเลยที่เขานั่งแล้วพุ่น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 ที่เลี้ยวไปเห็นเป็นผักเป็นผักเป็นสีขาวมันบ่
มันก็มีหลายหม่องเลยกันแถวรัตนวาปีขึ้นหลาย
ฟังทางไหนออกไปทางไหน
ไปอีก
แม่นบ่
ทางไปอีกแม่
ตอนนี้ก็มีคนเบิ่งนี่
ก็มีอยู่แต่ว่ามันเกิดขึ้นมันเป็นโซนโซนใดหลายโซนไหนเจ้าพ้นพิสัยขึ้นหลายเพื่อน
ในเขตพวกไม่ใช่
แม่น มีหลายแถวนี้
เขตบั้งไฟพญานาคขึ้น กินนี้
น้องยางมันคนเท่าไหร่
เขตปลอดบุหรี่
ก็สูบมา20 กว่าปีแล้ว
ต้นโพธิ์ตัวนี้ยักร้อยละหลายร้อยปีเลยเนาะ
มีฟอร์มวัดนี่ละมั้ง เนี่ยเขาคุยบ้านเพิ่นเนี่ยเขาอยู่อีกคืนหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวจะถามมันขึ้นแม่เลย เพราะว่าเขามาพักมือคืนนี่มันบ่ก็อยู่อีกมื้อนี้แล้วก็แล้วแรกเขาก็มานอนอีกมื้อเช้าเขาจังกลับบ่ บ่โก้โก้ มื้อแรกเขาจังกลับโอ้มื้ออื่นเขาจังกลับบ่
ครับ แม่นครับเข้าแล้วเรายังกลับเลย
ฮะ
มื้ออื่นยังกลับ
ก็มื้ออื่นแล้วเขาแล้วแรกนี่เขาก็นอนก่อน
นอนก่อนแล้วก็มื้ออื่นยังกลับ
ก็สองคืน
ครับ หากินเลือดแปลงก่อน
โอ้อยู่ขอนแก่นเด้อเจ้าเห็นร้านนั่นบ่
ต้องไหน
ร้านเฟอไหม
บ่คือเราบึงบ่
เออ
ที่ว่าเราปั๊มไหม
บ่ฮอดพุ่นเดี๋ยวอันนั้นติ๊กแก้วฮ้อน
บ่
นี่มันอยู่นี่อยู่ข้างวัดไอ้อยู่ข้างวัดศรีนวลนี่ เลือดแปลง <coughs> โทรถามปิดก่อนเดี๋ยวสิพาออกกิน